สวัสดีครับทุกคนวินสันวันอยากรีวิว ฮอเดือน มีนาคมครับ ก็เดือนมีนาคมครับทุกคนเราก็ นะฮะมีของเข้ามาพอสมควรนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้านะฮะหรือของอื่นๆที่เราซื้อมาใช้กันนะครับผมโดยที่วันนี้นะครับเราก็จะเริ่มจากของเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับซึ่งถ้าใครติดตามผมในอ่า IG เนี่ยก็จะได้เห็นด้วยว่าช่วงนี้เรานะฮะค่อนข้างที่จะไปวิ่งนะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นว่าเดือนนี้ก็ต้องมีของวิ่งด้วยนะครับอย่างที่รู้กันครับว่าเดือนนี้ผมหายไปเนาะก็น่าจะเดือนหนึ่งพอดีเลยนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากเราไปที่เวียดนามมานะครับทุกคนอย่างที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วเนาะก็ได้ของช้อปปิ้งมาจากเวียดนามนะฮะนิดๆหน่อยๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับจากอย่างแรกนะครับ ราคาเบาที่สุดนะครับเป็นหนึ่งในของที่ใส่ได้ทุกวันครับแล้วก็อ่าเรียกได้ว่าเอาไปใส่วิ่งก็ได้ใส่วันธรรมดาก็ได้นะครับซึ่งเป็นถุงเท้าครับ นี่ก็ถุงเท้าหลากสีครับทุกคนผมซื้อมาประมาณ สามสี่ คู่อ่ะแต่ก็นี่ก็เอามาไปให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ นะครับ เป็นถุงเท้าข้อกลางจากใน Shopee ครับเป็นร้านร้านหนึ่งนะราคาคู่ละสามสิบสามบาทเองทุกคนแล้วก็คือจะให้ดูว่าอ่ะดูอย่างสีขาวเงี้ยนะทุกคนด้วยวัสดุด้วยอะไรก็คือแบบโอเคเลยผ้าดีนะครับรวมถึงเวลาผมใส่ไปวิ่งเนี่ยมันก็อ่าบางกำลังดีนะครับแล้วก็ซับเหงื่อที่เวลาแบบเราวิ่งหนักๆแล้วมันก็อ่าตกมาแล้วตัวอ่าข้อยาวมันก็ช่วยซับเหงื่อได้ดีนะครับเนี่ยสีก็สดใสบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมซื้อสีนี้เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะครับว่าทำไมนี่เห็นไหม ออกสีส้มๆเอ้ยออก ออกสีม่วงๆโหไม่ได้พูดนานไม่ได้อัดกล้องไม่ได้ถือกล้องนานตั้งแต่กลับจากเวียดนามนะครับผมเอาไปใส่แบบกับขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้นะครับผม แจ๋ว ไปกันต่อหลังจากถุงเท้าไปแล้วนะครับต่อมาครับเป็นของที่ก็เป็นชิ้นเล็กเหมือนกันนะครับผม นี่เป็นแบรนด์ Whenever ครับเป็นหมวกจากแบรนด์ Whenever นะเราซื้อมาจากเวียดนามนะครับผมไปถึงร้านของเขาเลยนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูในคลิปเต็มที่เวียดนามกันได้นะเป็นหมวกแบบเหมือนหมวกคลาสสิกของแบรนด์เขานะทุกคน ก็ดูดีทง detail เนาะ รวมถึงข้างๆก็จะมีเขียนเป็นแบบ เป็นฟอนต์ลายลายมือด้วยนะฮะ Whenever นะครับผมเป็นแบรนด์ street ของเวียดนามนั่นเองนะก็จะมีมันจะทรงแบบเบสบอลเบสบอลหน่อยผมแบบเซ็ตผมมาจริงๆก็ใส่ให้ดูก็ได้ ก็ได้ประมาณแบบ ทรงแบบฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย ซึ่งใบนี้เนี่ยตอนนั้นไปก็คือแบบเราอ่าค่อนข้างที่จะอยากจะหาสักอย่างหนึ่งในร้านเขาเนี่ยแหละแล้วก็ได้ลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าเออราคาเขาเนี่ยไม่ได้แพงมากนะรวมถึงแบบหมวกมันก็ทรงดีปีกแข็งแล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบแข็งๆหน่อยเนี่ยนะหมวกใบนี้นะราคานะครับป้ายนะฮะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น ดองนั่นเองนะครับตกแล้วคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ บาทครับหมวกใบนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลยจริงๆแล้วยังไม่ได้ใส่ไปเที่ยวไหนเลยคือผมไม่แน่ใจว่าผมหัวโตหรือเปล่านะคือทุกคนดู ผมค่อนข้างที่จะต้องแบบใส่ไปแบบว่าเขาเรียกว่า <laughs> เกือบจะสุดอะ <laughs> นะครับเพราะว่าเราหัวค่อนข้างที่จะโตหรือว่าคนเวียดนามหัวเล็กอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็นี่ครับโดยรวมแล้วโอเคครับสำหรับหมวกแบรนด์เวียดนามเนาะ Whenever เป็นแบรนด์ street แบรนด์แรกของเราในวันนี้นะครับวันนั้น match กับผ้าพันคอที่ใส่ไปซื้อด้วยนะครับใส่ไปแบบเป็น prop อยู่แล้วก็เลยแบบเฮ้ยสีเขียวแม่งสวยว่ะนะแล้วก็ หมวกทรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ต่อกันที่แบรนด์เวียดนามต่อไปนะครับตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะผมใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับเป็น แบรนด์ครับ paradise ครับทุกคน เป็นแบรนด์ street เวียดนามเหมือนกันครับ นี่ made in เวียดนามนะแบรนด์ paradise ก็เป็นแบรนด์ street แบรนด์หนึ่งของเวียดนาม นะฮะ นี่เวียดเทรฟนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบ นี่ สกรีนแบบนี้ครับ ไซส์ L นะซึ่งมันก็เป็นเสื้อที่ผมเองก็ยังไม่มีในตู้นะเป็นเสื้อเหมือน feel แบบสองสีเนาะนี่ตรงข้างๆก็จะมีเขียนแบบ พี อาร์ ดี Paradise นั่นเอง นะฮะนี่ Paradise เนื้อผ้าดีครับผมรู้สึกว่าผมประทับใจที่ แบรนด์เวียดนามอย่างหนึ่งตรงที่ไม่แน่ใจว่าด้วยประเทศเขามีแบบเนื้อผ้าที่เยอะหรือเปล่าแต่ <coughs> ตัวคอเสื้อ กับตัวแขนเสื้อก็จะเป็นสีเดียวกันนะรวมถึงสีที่สกรีนด้วยนะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยลายที่เราอยากได้จริงๆตอนนั้นเป็นพวกลายแบบเอ่อ robot เดี๋ยวจะมีรูปเพิ่มให้ดูนะก็เป็นรอย robot ที่แบบว่าเหยียบเก้าอี้เล็กๆหรือว่าเป็นรูปทหารเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเลยรู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่ผมต้องการสำหรับแบรนด์ local ของประเทศนั้นๆก็คือแบบมีสกรีนที่เห็นชัดเลยว่าเฮ้ยแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ของประเทศอันนั้นนะครับเช่นอันนี้ก็คือแบบของเวียดนามซึ่งเนี้ยจริงๆเวียดเวียดเรฟเนี่ยก็เหมือน feel แบบอ่าแบบคลั่งไคล้เวียดนามประมาณนี้ที่ผมไปหาคำแปลมานะ ป้ายของเอ่อ paradise นะครับก็นี่ฮะผมตัดไปแล้ว ป้ายเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ เสื้อนะครับ for a better tomorrow ครับผม นี่ฮะเป็นถุงเขาถุงเก๋มาก stolen from real miss เฮ้ยขโมยมาจากร้านเขานะครับแต่ว่าทำไมได้ถุงบ้าหรือเปล่า ตัวนี้ครับ ห้าแสนห้าหมื่น ครับทุกคนเก็บใบเสร็จไว้อยู่นี่ประมาณตัวละเจ็ดร้ ร้อยสามสิบเจ็ด บาทนั่นเองเนี่ยแล้วเขาก็มีเหมือนเป็นสติกเกอร์ให้มาด้วยนะครับจากของร้าน ร้านนี้เหมือนเป็นร้าน feel เหมือนตัวแทนจำหน่ายหลาย ๆ แบรนด์ที่เอามาขายรวมกันน่ะทุกคนที่เวียดนามเนี่ยจากที่เราไปเลยนะคือรู้สึกว่าเออร้านค้าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบแต่งร้านดูดีมาก แล้วก็คือร้านดูแพงแต่เสื้อผ้าราคาแบบจับต้องได้ทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นหลักร้อยหลักอะไรกันหมดเลย จัดมาเลยครับผมตัวแรกของเราครับเป็นของที่ส่วนใหญ่เวลาผมไปประเทศไหนๆเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะซื้อแบรนด์ street ของประเทศนั้นๆมาเก็บไว้ตลอดนะฮะจะพยายามเก็บไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ญี่ปุ่นนั่นแหละ นะครับโอเคตัวต่อมาครับผมจากแบรนด์จากแบรนด์ hades ครับทุกคน นะฮะแบรนด์นี้ก็อยู่ในอ่า New Playground นะครับที่ผมไปได้มานะครับนี่มันจะมีเป็นถุงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวก่อนดูจากถุงที่ใส่มาก่อน นะครับเสื้อผมเอาออกมาแล้วนะครับนี่ Premium Quality Streetwear นะครับผมตั้งแต่ สองพันสิบหก นะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นไซส์ M ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมผมถึงต้องซื้อเสื้อตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยราคานะครับ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น ดองนั่นเองก็ประมาณหกร้อยสิบห้าบาทครับทุกคนมาฮะดูที่เสื้อกันดีกว่าครับ ราคาหกร้อยสิบห้าบาททำไมถึงต้องซื้อครับหนึ่งคือคอเสื้อครับผมชอบคอเสื้อเขานะครับเพราะว่ามันเป็นคอเสื้อที่ผมชอบก็คือค่อนข้างที่จะฟิตคอนิดนึง นะครับไม่แบบไม่ได้แบบห่างจากคอเรามากเกินไปอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบฟิตนิดนึงนะนะป้ายก็นี่เลย hades นะครับแล้วก็มีไซส์อยู่เนาะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับป้ายเนาะ แล้วก็ detail อื่นๆก็จะมีเยอะครับที่แขนก็จะมีครับเป็นแขนฝั่งนี้ครับจะมีเป็นปักครับเขียนคำว่า hades เนี่ยเป็นชื่อแบรนด์ของเขา และเห็นไหมว่ามีทำไมตะเข็บมาอยู่ตรงนี้เสื้อผ้าปกติเราตะเข็บจะอยู่ตรงช่วงนี้เนาะเนี่ยเห็นไหม ดูอย่างตัวนี้ตะเข็บก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าความพิเศษของตัวนี้ที่ผมซื้ออันจริงๆแล้วลายก็ส่วนหนึ่งเว้ยทุกคนลายก็เห็นไหม มันมีความแบบเออฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อยเนาะเสื้อตัวนี้จะแบบทรงออก oversize ดูทรงเสื้อดีๆครับ เป็นไง ทุกคนมองทรงเสื้อแล้วรู้สึกว่าแปลกๆไหมตรงช่วงแขน มันเป็นเหมือนเสื้อเอาผ้าหน้ากับผ้าหลังมาต่อกันนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีรอยต่อที่แขนเลยเห็นปะ นี่แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้โห ต้องโดนว่ะเนี่ยมันเป็นแบบลาย overprint หน่อยๆแล้วก็ตัวแขนของมันเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบเนี่ยเป็นผ้าหน้าผ้าหลังมาต่อกันเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นแบบการเย็บแบบเอาผ้าผ้าเสื้อผ้าผ้าของเสื้อด้านหน้ากับผ้าเสื้อด้านหลังเนี่ยมาเย็บอย่างละครึ่งให้มันเป็นเสื้อหนึ่งตัวเนี่ย นะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะพอมองด้านหน้าแล้วแม่งดูไม่เหมือนแบบไม่เหมือนเสื้อทั่วไปมันแปลกดีครับมันแปลกดีสำหรับแบรนด์นี้ครับ hades ครับจริงๆใน Shopee ก็มีนะทุกคนตอนนี้ผมเห็นว่าอ่าเราก็กดสั่งได้แต่ไม่แน่ใจเรื่องขนส่งว่าจะนานแค่ไหนนะครับผมผ้าดีผ้าหนาแต่ข้อเสียเลยอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ประเทศเราก็ร้อนเนาะเวลาใส่นานๆเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบระบายอากาศอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าผ้ามันหนานะก็แลกกันนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยแต่ตัวนี้ผ้าจะไม่หนาเท่าตัวนี้ใส่สบายอันนี้ใส่บ้านเราได้เลยชิวๆหลังจากเสื้อยืดไปแล้วสองตัวนะครับมาต่อกันที่นะครับกางเกงนะครับผมตัวนี้เป็นกางเกงนะจากร้าน pullandbear นะครับที่เวียดนามนะครับ เอส ที ดับเบิลยู ดี pullandbear เนี่ยจะมีสองโซนโซนที่เหมือนเหมือนอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ feel แบบแบรนด์ของเขาเองกันแหละแต่ว่าเขาก็ตีเป็นแบรนด์แบบชื่อแบรนด์เขาเนาะนี่ ซึ่งหลังจากที่ผมไปวิ่งมาเยอะทุกคนผมใส่กางเกงเอวเล็กลงเอวเล็กลงแต่ผมเป็นคนมีสะโพกเว้ยทุกคนก็เลยแบบเวลาใส่หุ่นเลยเรารู้สึกหุ่นเราแปลกๆไปนิดนึงนะตอนเนี้ยก็คือเอวเราได้แต่สะโพกเราไม่ได้เราก็ต้องแบบเพิ่มไซส์ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้จะเป็น superbaggy ครับทุกคนสีก็จะออก สีก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเนาะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเทรนสีน้ำตาลมาแรงนะครับก็เลยรู้สึกว่าต้องมีกางเกงสีน้ำตาลสักหนึ่งตัวนั่นเองนะครับนะตัวป้ายข้างหลังเขาก็จะเป็นเหมือน feel ป้ายกำมะหยี่ครับตัวนี้ baggy แบบใหญ่ๆเลยทุกคนดูครับขนาดขากางเกงครับ จะมีความกองๆนิดนึงแล้วก็ใหญ่มากครับ ผมใส่แล้วก็เออโอเคเลยนะเหตุผลถ้าพูดตามตรงมีเหตุผลครับทุกอย่างที่เราซื้อครับมีเหตุผลครับคือราคานั่นเองนะครับผมราคาของเกงตัวนี้นะครับมันอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะล้านเจ็ดมั้งล้านเจ็ดหรือล้านแปดดองเนี่ยแหละแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคิดเป็นเงินไทยรวมถึงแบบเราเดี๋ยวจะเราจะไป tax refund อย่างเงี้ยก็เบ็ดเสร็จเฮ้ยพันเจ็ดเว้ยแล้วผมจำได้ว่ากางเกงยีนแบบเนี้ยถ้าเกิดที่ pullandbear บ้านเราเนาะดูทรงต้อง สองพันหนึ่ง เว้ย สองพันหนึ่ง แน่นอนแต่ว่าหลังจากที่ผมตัดสินใจซื้อมาแล้วล่ะเอาจริงก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านมาบ้านเราปุ๊บก็ไปเดินที่เซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็ไปดูตัวนี้ด้วยความที่แบบเออเป็นคนชอบเดินไปดู pullandbear ตลอดตอนแรกเซอร์ไพรส์อย่างแรกคือเออป้ายเหมือนกับที่เวียดนามแล้วตอนแรกผมไปเวียดนามเนี่ยจะจะรู้สึกว่าเออเสื้อยืดเขาเปลี่ยนเป็นป้ายแบบเป็นป้ายห้อยเนาะเพราะเนี่ยที่ผมใส่ก็ pullandbear แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เนี่ย จะเป็นสกรีน เห็นไหมฮะแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบป้ายห้อยละแล้วก็ตัวนี้ครับเหมือนกันครับไปดูปุ๊บเฮ้ยมีว่ะมีรุ่นเดียวกันเลยแต่ว่า ประเทศไทย ลดราคาแล้วปัจจุบันเหลือไปดูคลิปครับ
นี่ บ้าเข้าให้ เผื่อใครอยากสนใจนะครับ เป็น superbaggy โดนเข้าให้ ถูกกว่า
นั่นแหละทุกคนประเด็นคือก็ feel เหมือนซื้อก่อนใช้ก่อนอะผมซื้อมา พันเจ็ดร้อย ก็แต่ถ้าถามพูดตามตรงราคาเต็มมันก็ สองพันหนึ่งร้อย ประมาณนั้นนั่นแหละเราเลยก็เออช่างมันเออเราซื้อมาแล้วอะนะครับจะทำไงได้นะครับผมแต่ถ้าใครอะรู้สึกว่าอยากได้จริงๆแบบทรง superbaggy baggy นะผมว่าตัวนี้โอเคนะปีนี้สีน้ำตาลยังไงก็น่าจะได้ใส่บ่อยๆมันจะออกเป็นสีแบบ fade ไม่ได้น้ำตาลจ๋ามากแต่มีความเป็นแบบเทา fade น้ำตาลนิดๆนะครับผมอ่าตัวนี้ตามไปตามกันได้ครับ พอผ่านกางเกงยีนไปแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่จบกับเวียดนามนะเวียดนามทริปนี้จริงๆตอนแรกกะจะไปเพื่อกินอย่างเดียวสุดท้ายแล้วก็คือล้มละลายครับทุกคนนี่ครับ อีกหนึ่งรางวัลของผมครับในการวิ่งครบร้อยโลแรกของปีนี้นะครับก็ตั้งเป้ากับตัวเองไว้แล้วแล้วก็สัญญากับตัวเองไว้ว่าผมจะซื้อรองเท้าวิ่งจริงๆคู่แรกหลังจากที่ผมวิ่งครบร้อยโลครับก็คือคู่นี้ครับ เป็น asics novablast ห้า ครับทุกคนก็เล็งมาพอสมควรเนาะรวมถึงเราก็เดินไปดูในช็อป asics ของเวียดนามแล้วก็เห็นราคาป้ายถูกกว่าไทยเว้ยที่ไทยอ่ะที่ไทยราคา ห้าพันสองร้อย ผมจำได้ราคาป้ายสีนี้แต่ที่นั่นราคาป้ายนะอยู่ที่ประมาณเบ็ดเสร็จคิดเป็นเงินไทย สี่พันเจ็ดร้อย บาท สี่พันแปดร้อย บาทประมาณนี้ผมก็เลยหุ้ย diff กัน สี่ร้อย แล้วเรายังไงก็จะวิ่งใกล้ครบแล้วด้วยนะย้ำว่าวิ่งใกล้ครบแล้วก็รีบไปวิ่งให้ครบที่เวียดนามผมไปวิ่งที่สวนเวียดนามมาด้วยนะครับผมสวยมากนะก็ได้เป็นคู่นี้มานะเป็น novablast ห้า นะครับสีม่วงเนาะ แล้วก็รู้สึกดีมากนะที่ซื้อผ่านการใช้งานมาสมควรนี่ผมวิ่งไปประมาณน่าจะ หกสิบเจ็ดสิบ โลได้แล้วสำหรับคู่นี้ตั้งแต่ซื้อมาทำให้เราแบบรู้สึกอยากออกไปวิ่งมากขึ้นอันนี้เรื่องจริงกีฬาวิ่งใช้งบน้อยครับ สำหรับบางคนครับแต่สำหรับผมผมว่าใช้เยอะครับค่ารองเท้าเนี่ยแหละแล้วก็อยากได้ใหม่แล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะนี่ก็ประมาณนี้ <laughs> โดยรวมคู่นี้ดีนะระบายอากาศดีแล้วก็เด้งนุ่มพื้นมันค่อนข้างที่จะใหญ่เนี่ยเห็นปะทุกคน เวลาเราสัมผัสที่พื้นมันก็ มีเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะสำหรับผมที่เป็นคนเท้าล้มแล้วก็หน้าเท้ากว้างนะครับโดยรวมก็โอเคเลยจริงๆรุ่นนี้จะมีตัว Y ด้วยแต่จะมีแค่สีดำถ้าจะไม่ผิดนะฮะก็ สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับประหยัดไปได้น่าจะประมาณ สี่ร้อย ได้นะครับผมนะดีครับดีครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มวิ่งแล้วอยากจะมีรองเท้าสักคู่ที่รู้สึกว่าไม่อยากจะคิดเยอะไม่อยากจะจุกจิกไม่อยากจะแบบเออพี่ผมกลัวว่าจะแบบแข็งไปผมกลัวว่าจะนู่นจะนี่อะไรเงี้ยผมว่า novablast ห้า เนี่ยเหมาะกับการเริ่มต้นเหมือนผมใส่ดีมากทำให้การวิ่งของผมสนุกมากขึ้นด้วยสงสัยเดี๋ยวถ้ามีรองเท้าวิ่งคู่หน้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแบบมีรีวิวกันละ นะครับเริ่มเข้าวงการวิ่งเต็มตัวแล้วนะครับผมเริ่มสนุกแล้วก็ enjoy กับมันมากๆช่วงนี้ก็มีไปวิ่งสวนรถไฟบ้างสวนแถวบ้านเราบ้างนะครับผมแล้วก็สวนเบญบ้างนะครับยังไงถ้าเกิดพบเจอกันทักกันได้นะผมอาจจะแบบเป็นคนเขินๆหน่อยนะถ้าทักก่อนแล้วก็รับรองคุยด้วยแน่นอนนะครับผม หลังจากที่ผ่านรองเท้าไปแล้วนะครับยังคงเหลืออีกหนึ่งอย่างครับสำหรับการวิ่งครับคงจะเห็นกันแล้วที่ข้อมือของผมนะครับเดี๋ยวถอดมาให้ดูก่อนนะครับนี่ยังไงล่ะจ๊ะ ไอเทมอีกหนึ่งอย่างสำหรับการวิ่งครับ Garmin ครับนาฬิกา เอาไว้จับระยะทางหรือว่า heart rate ของเรานั่นเองนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนาะถ้าพูดตามตรงเหมือนเป็นตัวแรกๆสำหรับแบบใครที่อยากจะเริ่มวิ่งเพราะว่าราคาเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ถึงหมื่นแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ลดราคามาตอนนี้เหลือ ห้าพันเก้าร้อย แล้วผมก็กดส่วนลดอีกเหลือประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทประมาณนี้นะครับผมนี่ Forerunner หนึ่งหกห้า นะครับเบามากเป็นตัวแบบฟังเพลงไม่ได้เนาะจะมีตัวที่ฟังเพลงได้จะราคาสูงกว่านะครับนะแต่ว่าสามารถเปลี่ยนเพลงได้แต่แค่แบบมันจะอัดเพลงเข้ามาในนาฬิกาไม่ได้เท่านั้นเองทุกคนเออประมาณนั้นแต่ดูแจ้งเตือนดูอะไรได้นะครับผมกดรับสายได้รู้สึกว่าเออมันกันนงกันน้ำใส่ว่ายน้ำได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะปัญหาที่เจอยังไม่มีนะสำหรับตัวนี้ผมใช้มาก็หนึ่งเดือนละนะครับอนาคตก็ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดหรือเปล่าสำหรับผมตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยยังยังคงแบบเราเราใช้มันได้โอเคอยู่ยังยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์เราตรงไหนอะไรเงี้ยสำหรับผมยังโอเคครับ นะครับ สุดท้ายแล้วทุกคนเป็นสิ่งที่อ่าเล็กที่สุดก็คือรีวิวสั้นๆอ่านไปแล้วประมาณครึ่งเล่มได้นะครับผมเดี๋ยวบีบมา นี่ครับเป็นหนังสือครับช่วงนี้ผมจะพยายามฝึกนิสัยอ่านหนังสือมากขึ้นก็เลย นี่ครับซื้อหนังสือเล่มนี้มาก่อนที่จะบินไปเวียดนามครับเพื่อว่าเออหนึ่งคือพกพาสะดวกเราจะได้แบบใช้เวลาอ่านบนเครื่องบินด้วยเนาะชื่อเรื่องว่าช่างมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบเครียดเยอะเนาะเครียดหลายเรื่องนะครับพยายามหาตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกตัวเบามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นเล่มนี้แหละก็ถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะสำหรับคนคิดเยอะอย่างผมมีปัญหาในเรื่องความคิดแบบคิดเยอะคิดมากหรือว่าเวลาเราทำงานด้วยความที่ผมไม่ได้ทำงานเป็นงานประจำเราทำเป็นเหมือนฟิลฟรีแลนซ์เราเป็น วี เจ อย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นเนี่ยทำคลิปทำอะไรเงี้ยมันจะยากในการหยุดความคิดมากสำหรับผมผมก็เลยแบบพยายามเนี่ยหาอะไรที่มันมาเพื่อแบบมาบอกเราว่าเออเราเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้นะเราสามารถพักตัวเองได้เราสามารถหยุดตอนนี้ได้วันนี้เราควรพักบ้างพอเราไม่มีเวลาเปิดปิดที่ชัดเจนมันทำให้ทุกทุกก้าวทุกเวลาผมมันคิดแต่เรื่องเรื่องที่มันแบบว่าเออเราทำนี้ดีไหมเฮ้ยเรามีคอนเทนต์นี้น่าสนใจเฮ้ยการตัดคลิปแบบนี้น่าดีเฮ้ยนู่นนี่แบบเยอะไปหมดในหัวเลยรู้สึกว่าการแบบหาหนังสืออ่านเพื่อแบบเพิ่มความคิดดีๆเข้าไปช่วยให้เราผ่อนคลายได้มากขึ้นในวันหยุดอะไรเงี้ยก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีเล่มนี้สองร้อยสามสิบห้าบาทเองทุกคนจริงๆถ้าไม่รีบมากก็หากดตามแอปส้มนะ Shopee อะไรเงี้ยผมว่าก็แจ่มครับไม่เสียดายเวลาแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ถ้าใครเป็นคนคิดเยอะค่อนข้างจริงในหลายๆเรื่องผมอ่านไปครึ่งเล่มแล้วนะครับใกล้จะจบแล้วเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวแค่นิดเดียวเอง โอเคก็จบหมดแล้วนะครับผมสำหรับของเดือนมีนาคมของเรานะครับก็เป็นไงทุกคนมีชอบตัวไหนบ้างในคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนกลายเป็นว่าเดือนมีนานี่ล้มละลายไปเยอะมากนะครับผมใช้เงินที่แบบเดือนเมษาจะต้องใช้อะมาใช้ไปใช้ก่อนอะพอสมควรเลยเว้ยนะเพราะด้วยความที่ราคาเสื้อผ้า รองเท้ากางเกงมันโดนใจมากๆมันก็เลยเอาเว้ยไหนๆก็ไหนๆละจัดก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะพอมาดูก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคฝากสนับสนุนกันด้วยครับทุกคนจะได้มีกำลังนะไปซื้อของมารีวิวมาใช้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันอีกยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปกันจนจบฝากมาติดตามในแอป TikTok กันได้นะทุกคนผมไลฟ์สดแล้วก็มาส่งขวัญเป็นการสนับสนุนได้อีกหนึ่งช่องทางในการทำให้เราเติบโตขึ้นได้เนาะนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมรอติดตามคลิปเวียดนามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ Have a good day. Bye จ้า